สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมวิทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
เราสองคนนั้นจะมาเปิดโลกภาพยนตร์ใบใหญ่ใบนี้สู่สายตาของแฟนๆรายการเราทุกๆท่านนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับแคน
แน่นอนนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้เรามีหนังเข้าใหม่จากทาง Major Cineplex มาแนะนำกันนะครับ เรื่องแรกครับนี่นะ Paw Patrol The Mighty Movie ครับ
โอ้โห
ชื่อภาษาไทยก็คือขบวนการเจ้าตูบสีขา The Mighty Movie นะครับ ก็เป็นภาคต่อของ Paw Patrol The Movie ในปี 2021 ครับ ต้นกำเนิดเนี่ยมาจากทีวีซีรีส์เรื่อง Paw Patrol นั่นเองนะฮะ ภาคนี้เนี่ยคุณจะได้พบกับ Mighty Puff นะฮะฮีโร่พันธุ์ใหม่ที่มาปรากฏตัวบนจอยักษ์ห้ามพลาดนะฮะกับการออกไปผจญภัยกับน้องๆ เจ้าตูบสีขาวันนี้ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์นะครับส่วนฝั่งแอนิเมชันในประเทศไทยต้องเรื่องนี้ครับเป็นแนวแอคชั่นไซไฟครับนักรบมนตราตำนาน
ครับ
8 ดวงจันทร์ที่เขาเอาตำนานเรื่องราวของรามเกียรติ์เนี่ยมานำเสนอในมุมมองใหม่น่าสนใจมากๆนะครับในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากเบลล่ารานีครับที่โด่งดังจากบุพเพสันนิวาสมาพากย์เสียงเป็นพระแม่สีดาในเวอร์ชันนี้ด้วย
โอ้ สำหรับพี่ยังมีหนังไทยเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากที่มีชื่อว่า 14 อีกครั้งหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า I Love You 2000
ครับ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ในหนังเนี่ยจะพาเราย้อนวัยกลับไปสู่ปี 2546 ที่ซึ่งความรักและความผูกพันนั้นยังคงไม่เลือนหายไปกับ 2 วัย 2 คู่และความสัมพันธ์ด้วยเลข
ครับ
14 ที่จะเติมเต็มความทรงจำตอนอายุ 14 ของพวกเรา
เพราะฉะนั้นสนใจเรื่องไหนครับเข้าไปดูตัวอย่างซื้อตั๋วกันได้นะครับทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex ครับหรือว่าทาง www.majorcineplex.com นะครับแล้ววันนี้เช่นเคยครับถ้าเกิดดูหนังเนี่ยมันขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้จริงๆ
นี่ ป๊อปคอร์นเป็น packaging ที่สะดวกในการซื้อแล้วก็เก็บไว้
ใช่ครับ
หาได้ที่ 7-Eleven เนี่ยมีหลายรสชาตินะ
นี่เป็น
ข้าวโพดปิ้ง
ข้าวโพดปิ้งฮะรสชีส
ชีส
แล้วก็รสคลาสสิกนี่แหละครับป๊อปคอร์นเมเจอร์อร่อยเหมือนทานที่โรงหนังนะฮะดูกันได้ที่
คลาสสิก
7-Eleven ทุกสาขานะครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเราครับข่าวบันเทิงต่างประเทศข่าวแวดวงภาพยนตร์บก.ของเราเตรียมไว้แล้วกับช่วงนี้ติดตามกันเลยครับกับช่วง Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังรายเดือนดูได้ทุกเรื่องที่ Major Cineplex ทุกสาขา สมัครออนไลน์ได้ที่ Line Major Group
Primrose Everdeen.
เรียกได้ว่ากว่าหนึ่งทศวรรษหลังจากนวนิยายเรื่องแรกของ Hunger Games ได้ถูกตีพิมพ์ และ 11 ปีหลังจากภาคจบของแฟรนไชส์ Hunger Games ฉบับ Jennifer Lawrence ได้ปิดฉากลง ในที่สุดเราก็ได้หวนคืนสู่โลกนี้อีกครั้ง แต่เป็นเรื่องราวที่เกิดก่อน Hunger Games ด้วยภาพยนตร์ภาค prequel มีชื่อว่า Hunger Games: The Ballad of Songbird and Snakes เช่นเดียวกับแฟรนไชส์ Hunger Games ก่อนหน้านี้ เรื่องนี้ได้ถูกดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันที่เขียนโดย Suzanne Collins นอกจากนี้ Francis Lawrence ที่กำกับ 3 ภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์ก็หวนกลับมานั่งแท่นกำกับการแสดงอีกครั้ง โดยภาคนี้เป็นการตามเรื่องราวของ Coriolanus Snow ในวัยอายุเพียง 18 ปี แต่ก็สามารถดำรงตำแหน่ง mentor ให้กับ Hunger Games ซึ่งจัดขึ้นครั้งที่ 10 นี้ ซึ่งผู้ที่เขาต้องดูแลคือสาว Lucy Gray Baird โดย Coriolanus เองก็ต้องต่อสู้กับนิสัยที่เย็นชาและความเมตตาที่พัฒนาขึ้น เรื่องนี้ยังได้ดึง Viola Davis มารับบทเป็นประธานาธิบดี Rachel Zegler มารับบทเป็น Lucy Gray Baird Tom Blyth มารับบทเป็น Coriolanus Snow และ Peter Dinklage จาก Game of Thrones มารับบทเป็น Casca Highbottom อีกด้วยค่ะ โดย Hunger Games: The Ballad of Songbird and Snakes มีกำหนดฉายในวันที่ 17 พฤศจิกายนปีนี้ค่ะ
What are the Hunger Games for?
หากพูดถึงซีรีส์แนวโจรกรรมที่เป็นที่นิยมและครองใจคนดูสายนี้ก็คงหนีไม่พ้นซีรีส์สัญชาติสเปนอย่าง Money Heist ซึ่งทางค่ายยักษ์ใหญ่ Netflix เคยเอามาลงให้สตรีมในปี 2017 แล้ว หลังจากที่เคยออกอากาศผ่านโทรทัศน์ในประเทศสเปน ความนิยมเรื่องนี้ทำให้ Netflix ไม่รอช้าที่จะสร้างซีรีส์ภาคแยกอย่าง Berlin ซึ่งเป็น Original Series ของตัวเอง ซึ่งเป็นการตามเรื่องราวสุดพีคของตัวละครเบอร์ลิน ที่ถูกมอบหมายกับภารกิจปล้น 44 ล้านยูโรจากบริษัทการประมูลชั้นนำในกรุงปารีส ในซีรีส์แยกนี้ได้นำเพโดร อลอนโซจาก Money Heist ทรชนคนปล้นโลก กลับมารับบทเป็นเบอร์ลินผู้เฉลียวฉลาด ซึ่งมาพร้อมกับแก๊งหน้าใหม่ ซึ่งบุคลิกและคาแรคเตอร์ในภาคแยกนี้ก็จะแตกต่างตรงที่มีความกระตือรือร้น และความโลภสูงกว่าในภาค Money Heist เพราะเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นก่อน Money Heist นั่นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่งัดมาเอาใจแฟนคลับ หลังจากที่ Netflix เคยปล่อยทรชนคนปล้นโลกเกาหลีเดือดออกมาให้เราได้รับชมกันแล้ว ซึ่งเป็นการหยิบตัวละครและเรื่องราวจากต้นฉบับมารีเมคใหม่ เป็นการเอาใจชาวเกาหลีและชาวเอเชียมากขึ้น เพราะเรื่องนี้มีการดัดแปลงเนื้อหาให้เข้ากับบริบทชาวเอเชียนั่นเอง ส่วนเบอร์ลินเปิดกล้องอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และได้ยกกองไปถ่ายทำที่ปารีสและมาดริดเป็นเวลาหลายสัปดาห์ โดยซีรีส์8ตอนนี้มีกำหนดให้สตรีมผ่าน Netflix ในวันที่ 29 ธันวาคมปีนี้ค่ะ
Soy un poeta.
โอ้โห กองบกเราเนี่ยข่าวนี่ up to date
อืม
ฮอตทั้งนั้นเลยเนี่ยทุกสัปดาห์ต้องบอกนะแคนสำหรับคนที่รักความรู้เรื่องหนัง
<laughs> ครับ
อยากจะเข้าใจว่าแวดวงแต่ละแวดวงนั้นเขามีเนื้อหาสาระเป็นยังไง
อืม
ต้องติดตามช่วงนี้ของเราทุกสุดสัปดาห์เซลลอยบีรายการเซลลอยครับ
ใช่เลยครับ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของ Paw Patrol The Mighty Movie มาฝากกันสักครู่เดียวครับ